เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ กับการฝึกกรรมฐานแนวทางอื่น อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ มีข้อสงสัยจากลูกศิษย์ มาถามหลวงตาว่า ถ้าฝึกกรรมฐานแนวทางอื่นมาก่อน แล้วมาสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ จะเหมือนทางลัด ทำให้ฝึกไปได้รวดเร็วขึ้นหรือไม่ หลวงตาตอบไปว่า ขึ้นอยู่กับฝึกกรรมฐานกองไหน เป็นแนวทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเป็นกรรมฐานกองเดียวกัน คืออนุสติ10ก็ส่งเสริมการปฏิบัติกัน กรรมฐานแบบของหลวงปู่ดู่ กับหลวงตาที่ให้สวดมนต์ทุกวัน เป็นอนุสติ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กรรมฐานมีด้วยกันทั้งหมด40กอง ได้แก่กสิณ10อนุสติ10อสุภะ10พรหมวิหาร4อรูปฌาน4จตุธาตุววัตฐาน1และอาหาเรปฏิกูลสัญญา1หลวงตาจะขอขยายความ เฉพาะเรื่องอนุสติ10ว่ามีดังนี้ อนุสติ หมายถึงอารมณ์ อันควรระลึกถึงบ่อยๆคือ 1. พุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า คือน้อมจิตระลึกถึง และพิจารณาคุณของพระองค์ 2. ธรรมานุสติ ระลึกถึงพระธรรม คือน้อมจิตระลึกถึง และพิจารณาคุณของพระธรรม 3. สังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์ น้อมจิตระลึกถึง และพิจารณาคุณของพระสงฆ์ 4. ศีลานุสติ ระลึกถึงศีล คือน้อมจิตระลึก พิจารณาศีลของตน ที่ได้ประพฤติปฏิบัติบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย 5. จาคานุสติ ระลึกถึงการบริจาค คือน้อมจิตระลึกถึงทาน ที่ตนได้บริจาคแล้ว และพิจารณาเห็นคุณธรรม คือความเผื่อแผ่เสียสละนี้ที่มีในตน 6. เทวตานุสติ ระลึกถึงเทวดา น้อมจิตระลึกถึงเทวดาทั้งหลาย ที่ตนเคยรู้และพิจารณา เห็นคุณธรรม อันทำบุคคลให้เป็นเทวดานั้นๆตามที่มีอยู่ในตน 7. มรณสติ ระลึกถึงความตาย อันจะต้องมีมาถึงตนเป็นธรรมดา พิจารณาที่จะให้เกิดความไม่ประมาท 8. กายคตาสติ สติอันไปในกาย คือกำหนด พิจารณากายนี้ ให้เห็นว่าประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ อันไม่สะอาด ไม่งาม น่ารังเกียจ เป็นทางรู้เท่าทัน สภาวะของกายนี้ มิให้หลงไหลมัวเมา 9. อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก 10. อุปมานุสติ ระลึกถึงธรรมเป็นที่สงบ คือระลึกถึง และพิจารณาคุณของพระนิพพาน อันเป็นที่ระงับกิเลสและความทุกข์ ให้นึกถึงพระให้บ่อยที่สุด อย่างการกำพระ เราก็นึกถึงพระ ต่อไปเห็นพระไม่ได้เลย จิตจะเข้าไปกราบทันที นั่นคือการเข้าถึงไตรสรณคม เป็นการปิดอบายภูมิ ผม บ.ธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้ น้อมถวายบุญจากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆ ที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ